สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมหอมสวีเดนค่ะ วันนี้ขอเข้ามาทักทาย สวัสดีแล้วก็จะมาขอบคุณ อีกหลายๆท่านนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยเหลือผักกาดหอมหอมสวีเดนค่ะ ก็เนื่องด้วยจากการทำ เอ่อ YouTube ของผักกาดหอมนะคะ ซึ่งมันมีปัญหามานมนานแล้วว่าผักกาดหอมไม่ได้เงินจาก YouTube เพราะว่าผักกาดหอมเอ่อ เข้าไปทำ ธุรการเกี่ยวกับการขอพินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมทำไม่เป็น เอ่อก็เนื่องด้วยที่ไม่ได้เรียนหนังสือนะคะฮะแฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามผักกาดหอมมา นานหลายปีก็พอจะเข้าใจนะคะว่าผักกาดหอมมีปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะ พอเรารู้ว่าช่องเดิมมันมีปัญหาแล้วก็ไม่รู้สาเหตุอะไร บางคนก็แนะนำมาบอกว่าไปผิดลิขสิทธิ์ในการตัดต่อคลิปวิดีโอไหม เพราะว่ามันจะมีตัวหนังสืออยู่ตรง ด้านล่างของคลิปทุกคลิปนะคะ แม่ขวัญสวีเดนบอกว่าไม่เกี่ยวค่ะ เพราะว่าของเธอก็เคยมีแต่ว่ามันเป็นโฆษณาของแอปเขาเท่านั้นค่ะ การร้องเพลงก็ ก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้รู้แล้วค่ะว่า เอ่อมันเกิดปัญหาจากอะไรนะคะผักกาดหอมก็จะย้อนไปนิดนึงนะคะ เราทำการขอพินแล้วมันไม่ได้ รอนานมากค่ะ ก็เลยพอมาอยู่กับคุณแลมโบ้แล้วก็ให้ น้องพรตุ๊ดซึ่งเป็นลูกน้องรุ่นลูกรุ่นหลานของคุณแลมโบ้นี่แหละทำให้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปกดตัวไหนค่ะ มันทำให้ Google เขาดึงเงินออกจากบัญชีของผักกาดหอมไป ห้าร้อยกับสามโคนค่ะ พอเกิดปัญหาตรงนั้นผักกาดหอมก็เลยกลัวมากค่ะ ยิ่งอ่านหนังสือไม่ออกภาษาอังกฤษ ก็ไม่เป็นภาษา สวีเดนนี่ก็คือเราอ่านไปได้แต่ว่ามันแปลไม่เป็นค่ะ ก็ก็ก็ยอมรับกับทุกคนเลยนะว่าผักกาดหอมไม่เก่งไม่เป็นเลยค่ะ ค่ะ ก็เคยปรึกษาหลายๆท่านนะคะ อย่างแม่ขวัญสวีเดนหรือว่ายายตะเมียฝรั่งชนบทนะคะ ทั้งสองช่องนี้ก็พยายามที่จะมาช่วยผักกาดหอมน่ะ ค่ะ ก็ไม่สำเร็จค่ะ อย่างแม่ขวัญนี่ก็เราก็ได้คุยกันบ่อยขึ้น เพราะว่าแม่ขวัญอยู่สวีเดนเหมือนกันนะคะ อย่างยายตะเมียฝรั่งชนบท เธอก็จะอยู่อีกประเทศหนึ่งค่ะ มันก็เลยสื่อกัน ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะในเบื้องต้นค่ะทีนี้พอเรารู้สึกถอยใจละถอนใจแล้วว่าช่องเก่ามันมีปัญหาจากอะไรค่ะก็ได้คำแนะนำจาก แฟนคลับที่น่ารักนี่แหละค่ะบอกว่าเปิดช่องใหม่เลยพี่ เปิดช่องใหม่เลยน้องค่ะ แล้วเดี๋ยวจะติดตามไปค่ะผักกาดหอมก็เลย ปรึกษาแม่ขวัญอีกนั่นแหละค่ะเพราะว่าต้องปรึกษารุ่นพี่เนาะ ค่ะ เผื่อจะได้คำแนะนำดีๆแม่ขวัญก็บอกว่ามันจะดีเหรอพี่พี่มีแฟนคลับเกือบสองหมื่นแล้วนะน่าเสียดายนะกว่าที่เราจะไป หาแฟนคลับใหม่น่ะ น้องเขาก็แนะนำมาอย่างนั้นแต่ว่าผักกาดหอมจำเป็นที่จะต้องเปิดอีกช่องหนึ่งเพื่อลองดูค่ะก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็เลยใช้อีเมลใหม่แต่ว่าในด้านชื่อจริงนามสกุลของเรามันก็ยังเป็น ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะตามบัตรประชาชนค่ะซึ่งผักกาดหอมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรแล้วนะคะเพราะว่าเราใช้อีเมลใหม่ค่ะ จากนั้นค่ะ พอไม่นานนะค่ะผักกาดหอมเปิดช่องใหม่ใช้ชื่อช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนสองเพียงจนมันเกินกำหนดกติกาที่เราจะเปิดสร้างรายได้อะค่ะก็เลยต้องปรึกษาแม่ขวัญเลยทีนี้บอกแม่ขวัญทำยังไง มายอดวิวมาถึงนี่แล้วนะแม่ขวัญบอกอู้เร็วนะพี่แฟนคลับก็มาจากช่องเดิมนะคะแต่ที่มาเป็น แฟนคลับใหม่ก็มีนะคะค่ะในวันที่เจ็ดตุลาคมหกสามนะคะเป็นวันที่มีความสุขแล้วก็ดีใจที่สุดเลยค่ะ ที่แม่ขวัญได้เข้ามาช่วยแก้ไขนะคะเนื่องด้วยผักกาดหอมไปค้นพบรหัส เข้าของช่องเดิมค่ะแล้วก็ให้แม่ขวัญ ดูแลให้เข้าไปดูเธอก็พยจากก่อนนั้นนะคะจากก่อนหน้านั้นแม่ขวัญก็ เข้าไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้นะคะแล้วก็เข้าไปดู ให้แล้วก็พยายามที่สุดนี่ก็คือพยายามที่จะเปิดสร้างรายได้ช่องใหม่ผักกาดหอม เสียใจ เสีย เสียใจกับช่องเก่ามามากแล้วค่ะมัน มันเหนื่อย ที่ลุ้นลุ้นรอรอสู้ๆรอนางฟ้าเทวดามาช่วยก็เพราะว่าเราไม่เป็นเนาะ ค่ะก็นานมากอ่ะนานจนแบบว่าแฟนคลับหลายๆท่านก็ก็ลุ้นและติดตามก็อยากจะให้มีวันที่เราได้เงินกับเขาบ้างค่ะก็แนะนำช่องต่างๆมาให้เราดูให้เราติดตามดูคนนู้นสิคนนี้สิมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าผักกาดหอมทำไม่เป็น นะที่ที่ที่ทำได้นี่คือแม่ขวัญเขามีคอมพิวเตอร์ค่ะเขาเขาจี้เลยเขานั่งอยู่บ้านเขาตัวไหนเขาไม่เข้าใจเขาก็ถามแฟนเขาผักกาดหอมก็ใช้ ใช้โทรศัพท์ของผักกาดหอมเราคอนทักกันอะเราเชื่อมโยงกัน ผักกาดหอมไม่ได้มานั่งทำคนเดียว แม่ขวัญส่งตัวนั้นมาอ้าวกดใช่นะพี่กด โอเคนะพี่ก็ยังงงอยู่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ว่าแม่ขวัญทำได้ นะคะดีใจในสิ่งที่แม่ขวัญแล้วก็ผักกาดหอมพยายามกันที่สุดก็คือ การเปิดสร้างรายได้ของช่องใหม่คือหมายถึงช่องเนี้ยค่ะ มันทำไม่ได้ ก็เลยงงว่ามันเพราะอะไรถึงทำไม่ได้น้องน้องขวัญบอกว่ามันไปเกี่ยวกับช่องเดิมเพราะว่าเขาบอกว่าจะต้องปิดช่องเดิมแล้วก็ถึงมามากดสร้างรายได้ช่องใหม่ก็ยิ่งไม่เข้าก็ไม่เข้าใจค่ะก็เลยบอกน้องขวัญบอกว่า ปิดให้พี่เลยแต่คุณแรมโบ้บอกว่าเสียดายนะเสียดายในวันที่เรามั่นกัน ในวันที่เราเริ่มมาเอาคุณแรมโบ้ทักมาอย่างนั้นผักกาดหอมก็เลยรักษาช่องเดิมเอาไว้ก่อน ค่ะจากนั้นมาเมื่อวานนี้ ก็ น้องขวัญเขาก็เลยเข้าไปดูทั้งทั้งสองช่องนั่นแหละทั้งช่องใหม่ช่องเก่าเพราะเราพยายามเข้าช่องใหม่พยายามกดที่จะเปิดสร้างรายได้ช่องใหม่สามชั่วโมงที่น้องขวัญพยายาม ส่งตัวนั้นมาให้กดนะส่งนั้นมานะชื่ออะไรนามสกุลที่อยู่หมายเลขอะไร ทุกอย่าง ก็ไม่ผ่านค่ะ น้องขวัญก็บอกว่าอ่อนใจค่ะจากนั้น เธอก็เลยเข้าไปในช่องเก่า ว่าเราจะทำยังไง เอ่อเพื่อที่จะปิดพอพอไปดูแม่ขวัญบอกว่าพี่ เราปิดไม่ได้แล้วนะช่องช่องเก่าตอนนี้ยอดเงินของพี่หกพัน เจ็ดร้อยหกสิบสองโคน คิดเป็นเงิน ไทยก็สองหมื่นกว่าบาทนะ ก็เลยตกใจน่ะตกใจมันน้อยสำหรับคนอื่นมาก แต่มันมากสำหรับผักกาดหอมค่ะยิ่งณเวลานี้ด้วยแล้วมันมากบาทหนึ่งสลึงหนึ่งมันรู้สึกตื่นเต้นที่เราได้คืนมาบ้างอย่างน้อยให้เรารู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรและตรงไหนเท่านั้นเองค่ะ น่ะน้องขวัญก็เลยบอกว่า เราจะรักษาช่องเก่าเอาไว้ค่ะแล้วเขาก็จะพยายามช่วยที่จะติดต่อไปยัง Google AdSense แล้วเธอก็เข้าเข้าไปดูทั้งแฟนของเธอด้วยนะก็ช่วยกัน ปรากฏว่าทาง Google ทาง AdSense เนี่ยทาง Google AdSense เนี่ยทาง YouTube อะไรนี่แหละเขาก็ส่งพินไปที่ทางบ้านเดิมที่ผักกาดหอมเช่าอยู่ นะคะ มันมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาส่งไปที่ที่อยู่เดิมค่ะ ซึ่งผักกาดหอมก็ไม่รู้ว่า เออคิดว่าเขาจะติดต่อมาให้เราใส่ที่อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ ก็ใช้คำเดียวว่ายังทำไม่เป็น ก็รอรอจนรอจนพรตุ๊ดมาพยายามที่จะทำให้อีกค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเขากดเงินไปจากนั้นผักกาดหอมกลัวมากไม่ได้เงินจาก YouTube แล้วเรายังโดนตัดเงินอีกค่ะตรงเนี้ยเสียใจมากค่ะ ค่ะก็เลย พอน้องขวัญรู้ว่าอ๋อพี่รู้แล้วเดี๋ยวเราขอยื่นยื่นขอพินอีกครั้งหนึ่งก็ได้คำตอบมาว่าตอนนี้มันโอเคแล้วค่ะการที่น้องเขาแคปมาให้อ่าน ก็บอกว่ายื่นขอพินไปแล้ว ครั้งที่สองนะแล้วก็เปลี่ยนที่อยู่ที่นี่ให้แล้วนะคะภายในวันสองวันนี้เงินจะมาถึงประมาณสักหนึ่งเหรียญหนึ่งโคนอะไรนี่แหละเพื่อเขาจะทดลองดูก่อนว่า อ่าเงินหกพันกว่าโคนเนี่ยเขาจะส่งมาที่หลังเนี่ยมันจะ มันจะใช่ไหมเขาก็เลยส่งมาก่อนอ่าโคนสองโคนบาทสองบาทนี่แหละจะเข้ามาในบัญชีค่ะวันสองวันค่ะน้องขวัญก็บอกงั้นแล้วก็ตามที่แคปมาให้ดูก็คือเอ่อเขาส่งมาในวันที่เจ็ดก็คือเมื่อวานนี้ค่ะก็รอกัน ตรงนี้แหละค่ะ ทีนี้เงินก็พร้อมที่พร้อมที่จะได้เนี่ยก็เท่าจำนวนที่บอกไปเบื้องต้นนี่แหละค่ะก็เลยขอขอบคุณมากๆเลยค่ะตรงเนี้ย พูดแล้ว มันดีใจค่ะดีใจบอกไม่ถูกดีใจมากๆ คือไม่รู้จะขอบคุณยังไงค่ะสำหรับแม่ขวัญเนาะ แล้วก็ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยค่ะขอโทษนะคะ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยค่ะถ้าไม่มีแฟนคลับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไม่ช่วยดูโฆษณา ยอดเงินตรงนี้ก็ไม่ขึ้นมาค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะผักกาดหอมก็ยังสัญญาเหมือนเดิมนะคะยังใช้คำเดิมว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ ผักกาดหอม จะส่งไปให้แม่ค่ะ ให้แม่ดูแลแม่เราอยู่ไกลนะ ค่ะตอนนี้ก็ ลูกของผักกาดหอมก็ช่วยบ้างค่ะช่วยทางยายนะคะแล้วก็ตัวผักกาดหอมก็ได้จ่ายไปแค่เดือนหนึ่งก็ห้าพันค่ะจากนี้ก็จะได้มีเพิ่มให้แม่ด้วยเพราะว่าแม่ก็ต้องดูแลทั้งหมาทั้งแมวนะคะ ผักกาดหอมไม่อยากจะให้ใครตำหนิแม่ว่าจะมาสร้างภาระเพราะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ภาระหรอกค่ะ คือมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำอยู่แล้ว แต่ถ้าท่านไม่ ไม่ดูโฆษณาไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรมันเป็นสิทธิ์มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ผักกาดหอมก็จะมาขอบคุณแฟนพันธุ์แท้แล้วก็สำหรับคนที่คิดดีคิดบวก นะคะคิดที่จะแบ่งปันคิดที่จะมีน้ำใจเล็กๆค่ะตรงนี้ค่ะแค่แค่แค่ดูโฆษณาหรือถ้ากดติดตาม ค่ะยอดเงินมันก็จะขึ้นมาถึงจะเป็นจุดเล็กๆแต่หลายๆคนรวมพลังกันแล้วผักกาดหอมคิดว่ามันยิ่งใหญ่ สำหรับตัวผักกาดหอมแล้วก็กับครอบครัวเล็กๆของเรา นะคะตอนนี้ ดีใจมากค่ะก็ต้องขอขอบขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องค่ะ ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญแหละอย่างแม่ขวัญ หรือว่าอย่างยายตามีแฟนคลับมากมายอยู่แล้วก็ขอให้มีมากมายยิ่งยิ่งขึ้นค่ะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้น ค่ะให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนาแต่แค่นี้โอเคแล้วเนาะชีวิต ค่ะผักกาดหอมก็ยังดำรงชีวิตเหมือนเดิมแหละค่ะใช้ชีวิตยึดติดธรรมชาติแล้วก็นำวิถีชีวิตแบบพอเพียงมาปรับใช้ในต่างแดนค่ะ ในวันที่เจ็ดตุลาคมหกสามมันเป็นวันดีๆที่ผักกาดหอมได้รับสิ่งดีๆถึงสองครั้งนะคะ ก็คือก่อนที่จะได้มาพูดคุยกับแม่ขวัญก่อนที่จะรู้ว่าเออเราจะได้เงินแล้วนะ ก็ ต้องขอขอบคุณคุณแรมโบ้นะคะก็อยากจะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่ เอฟ ซี ที่น่ารักแฟนพันธุ์แท้ฟังนะคะว่าในครั้งหนึ่งที่ก่อนผักกาดหอมจะเดินทางมาอยู่กับคุณแรมโบ้นะคะ ก็หลายๆท่านก็แนะนำว่าให้ไปเลยไปอยู่เลยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่าเอาตัวเองมาเสี่ยงตรงนั้นตรงนี้ค่ะผักกาดหอมก็ ให้ทุกท่านดูคุณแรมโบ้ไปพร้อมๆกันเหมือนกันค่ะผักกาดหอม เอ่อ ให้เกียรติแฟนคลับอยู่แล้วค่ะจึงได้เรียกคุณแรมโบ้ว่าเขย เอฟ ซี นะคะคุณแรมโบ้ได้พาผักกาดหอมไปที่ธนาคารนะคะ ก่อนที่จะกลับมาคุยกับ แม่ขวัญค่ะคุณแรมโบ้พาผักกาดหอมไป โปะค่ารถให้กับกระปุกลุกนะคะผ่อนไว้สามปีนะคะแต่ว่าผักกาดหอมจ่ายไปแล้วปีกับแปดเดือนค่ะยังค้างค่างวดอยู่อีกหนึ่งปีกับสี่เดือนนะคะ ก็เป็นเงินไทยก็ก็แสนกว่าๆค่ะ คุณแลมโบ้โปะให้หมดเลยค่ะเพราะว่าคุณแลมโบ้มาดูแล้วบอกว่าจะเสียค่าดอกไปทำไมร้อยละห้านะคะ เงินที่จะจ่ายค่างวดกระปุกลูกแต่ละครั้งนี่เขาจะหักจากธนาคารของผักกาดหอมนะคะคุณแลมโบ้ก็เลย ก็เลยไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแล้วผักกาดหอมก็ก็ไม่ได้เล่าอะไรตรงนั้นนะคะ ทีนี้ก็ในในช่วงเนี้ยผักกาดหอมจะจ่ายให้แม่เป็นเงินสดค่ะ จะจ่ายเป็นเงินสดเพราะว่าผักกาดหอมทำงานฤดูร้อนด้วย แล้วก็เอ่อสะ สะสมเงินสดไว้เยอะพอสมควรค่ะ ก็เลยไม่ได้เกี่ยวกับเงินในบัญชีของเราสักเท่าไหร่ค่ะ พอช่วงนี้เงินเงินสดมันหมด <laughs> มันหมดค่ะ ก็เลยจะต้องส่งทางโทรศัพท์ของตัวเองค่ะ คุณแลมโบ้เข้ามามาทำธุรการในโทรศัพท์ของเราให้ค่ะ เขาก็เลยถามว่าไอ้เงินจุดนี้ส่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีอยู่ สามสี่อย่าง ที่ช่วงนี้ที่ผักกาดหอมมีแต่รายจ่ายออกไปนะคะ ก็จ่ายไอ้สกายค่ะ เพื่อที่ได้คุยกับแม่ แล้วก็อินเทอร์เน็ตของตัวเองนะคะ จากนั้นก็เป็น ออคัสสะหรือว่าประกันสังคมของที่นี่แหละ แล้วก็เป็นค่ารถ ค่างวดนี่แหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ถึงสองเรื่องราวในวันเดียวกันค่ะ ก็รู้สึก ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะ ก็คิดว่าการ พูดดีคิดดีทำดี ต้องได้ดีก็มีจริงค่ะทำความดีกับบุพการีก็มีจริง เพราะว่าในขณะที่คุณแลมโบ้ เตรียมจะกดเงินของผักกาดหอมส่งให้แม่ ค่ะเขาก็ได้เห็นตรงนี้ ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยว ผม จ่ายให้ทั้งหมดละกันจะได้ไม่ต้อง เอ่อมาจ่ายยิบย่อยจะไปเสียค่าดอกทำไมร้อยละห้าอะไรเงี้ยก็ตื่น ก็ดีใจค่ะดีใจมากไม่คิดว่าจะมีวันนี้แล้วก็ไม่เคยร้องขอเขาเพราะว่าผักกาดหอมก็ยังพอมีสำรอง เอ่อวันนี้ผักกาดหอมจะส่งคลิปในช่องที่สองนะคะหลังจากนี้ผักกาดหอมจะกลับไปใช้ช่องเดิมนะคะ ไม่ ไม่ต้องใช้เลขสองนะคะท่านที่จะกดติดตามหรือว่าเป็นแฟนคลับใหม่นะคะให้ search ไปที่ผักกาดหอมหอมสวีเดนโดยไม่มีเลขสองนะคะคิดว่าผักกาดหอมคิดว่าจะปิดไปเลยแม่ขวัญก็เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้เป็นขั้นตอนไปค่ะ แม่ขวัญบอกว่าให้ผักกาดหอมเริ่มไปใช้ช่องเดิมหลังจากที่ผักกาดหอมส่งคลิปนี้ ลงในช่องสองแล้วนะคะถ้าแฟนพันธุ์แท้ที่ยังอยากจะติดตามวิถีชีวิต ที่ยึดติดธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตแบบพอเพียงอย่างที่ผักกาดหอมและคุณแลมโบ้ปฏิบัติอยู่ก็ช่วยติดตามไปยัง ช่องแรกนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างมากค่ะ ถ้าท่านจะกรุณากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ส่วนโฆษณานั้นอาจจะเขายังจะหยุดอยู่นะตอนนี้เพราะว่าน้องขวัญบอกว่าเขาจะหยุดเอาไว้ตั้งแต่ที่เขาส่งพินมาหลังสี่เดือนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะ อาจจะเข้าไปดูโดยที่ยังไม่มีโฆษณา น้องขวัญกำลังดำเนินการอยู่จ้ะ หวังว่าทุกท่านที่รัก และเมตตาผักกาดหอมก็คงจะมีความสุขไปพร้อมๆกับผักกาดหอมค่ะ วันนี้แบ่งปันรอยยิ้ม และแบ่งปันความสุขมาถึงทุกๆท่านนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ เอาไว้พบกันในช่องแรกนะคะ อย่าลืมนะคะ ผักกาดหอมหอมสวีเดน ไม่มีเลขสองค่ะ แล้วเข้าไปทักทายกันในช่องแรกค่ะ ก่อนที่ผักกาดหอมจะลาตรงนี้นะคะ ผักกาดหอมจะให้ดูเป็นตัวอย่างนิดๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยาว แล้วก็จะได้ไปลุ้นกันในช่องแรกค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือขอลาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ว้าว ใช่อยากจะพาไปดูนะคะ ดอกใหญ่มหึมาเลยค่ะ ดูค่ะดู นี่ค่ะ แต่วันนี้จะเก็บเขานะคะ อู้ อื้อหือ มหึมาเลยค่ะ นี่ เห็ดที่บ้านเราเอง อู้หู เดี๋ยวเอาไปแกงซดน้ำนะคะ ดอกนี้งดงามเหลือเกินค่ะ ในเห็ดในที่ของเรานะ อุ้ย